เอาหนูไปเลี้ยงหน่อยค่ะ ตัวนี้ตัวเมียนะ ตัวนี้เล็กสุด เล็กสุดในบรรดาหกตัวเนี่ย ตัวเนี้ย น่ารักมาก น่าจะเล็กได้แม่นะ น่าจะเล็กได้ไอจี๊ดอะ เพราะไอจี๊ดมันตัวเล็กไง มันหนักแค่ห้าโลนะ โตสุดของมันอะ คือปกติพันธุ์ปั๊กมันก็อ้วนนั่นแหละ ตามประสามัน น่ารักอ่ะ คืออาการหิวนมใช่ไหมคะ ตะเกียกตะกายแล้ว สองชั่วโมงแล้วค่ะ ที่อยู่ในเตาอบนะคะ เอาออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาน้องไปกินนมแม่นะคะ ร้องใหญ่เลยนะลูก เอ๊ะ มันเขี้ยว ลองเทสดูนะคะว่าน้องดูดนมหรือยังนะคะ ก็นี่ค่ะ ลองเอาออกมาตัวหนึ่งเห็นเขาแบบดิ้นๆนะคะ สงสัยเขาหิวก็เลยเอามาให้ให้นมนะคะ ก็ดูปฏิกิริยาแม่เขา เพิ่งจะฟื้นๆก็จะมึนๆอื่นๆนิดนึง ดูดสิลูก โอ้ย ดูดอยู่นะคะ แต่ว่าแรงดูดอาจจะน้อยหน่อย เนาะ เขาตัวเล็กสุดเลย มีนมไหมน่ะลูก นมออกไหมน่ะ อืม หมาน้อย เอาออกมาจาก เอาออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวจะเอามากินนมทีละตัวนะคะ เอ้ย พร้อมยังลูก ตัวไหน ตัวไหนร้อง ตัวไหนร้องดังสุด เฮ้ ตื่นยัง ตื่นยัง เฮ้ เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะ โอ้ย เบาหวิวปิวลมเลยค่ะ จี๊ดนอนดีๆเดี๋ยวลูก โอ้ย อ่อนล้า เดี๋ยวจะต้อง ต้องให้แม่เขาดมๆหน่อย อ่ะ ดมลูกหน่อยลูก ดมลูกนิดนึง อ่ะ ให้ลูกกินนมนะ นอนจี๊ดนอนดีๆนะ ให้ลูกกินนมนะ ให้ลูกกินนมนะ พัดลมอาจจะแรงไป เอ้ย อ่ะ สลบสลายนะคะ หรือว่ายังไม่หายง่วงก็ไม่รู้นะ ลูก ตัวนี้ก็ตามสัญชาตญาณของเขาค่ะ ดูดนม คือแบบหน้าเป็นซุนหงอคงเลยนะคะเนี่ย พยายามจะเอาเขามากินนมแม่อยู่นะคะ ลิงน้อย ลิงหรือหมาคะเนี่ย ลิงหรือหมาคะ เอ๋เอ๋ตัวเมียนะ อืม น่ารัก
ผมเปิดแล้วไม่ดูนะครับ คุณเห็นเบราว์เซอร์อยู่ตัวหนึ่งที่ว่ามือถือไม่ได้ไม่ได้มากเลย
โอ้โอ้ ไอ้ลิงน้อย หมาน้อย คือจี๊ดไม่ยอมให้นมลูกนะคะ เนื่องจากว่าเจ็บแผลผ่าตัดลูกก็ นอนดิ้นเกือกไปเกือกมาอยู่แบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะต้องป้อนนมแพะนะคะ เพราะว่าน้องๆรู้สึกจะหิวแล้ว โอ้ยลูกรัก จี๊ดไม่ยอมให้นม โอ้ยเครียด โอ้ยโกรธ โอ้ยเขาเครียด เขาโกรธ อ๋อ ร้องไห้ใหญ่เลย อ๋อ แม่ไม่เอา โอ้ย สงสารจังเลย ฮะ แต่ละตัว โอ้ย ร้องใหญ่เลย ไม่มีใครเอา หนทางสุดท้าย ก็คงไม่ยากหรอกค่ะ วัดนั่นเอง ไอตัวเล็ก ไปอยู่วัดไหมลูก <laughs> ไอตัวเล็ก หน้าทู่ๆ น่ารักไหม ร้องเก่งกันจริงๆ เอ้ย ร้องเก่งกันจริงๆ นี่ อ้อ นี่ มารับหนูไปเลี้ยงหน่อย นี่ นี่ มารับไปเลี้ยงหน่อย มารับหน่อย มารับหน่อย อ่า นี่คือเสียงร้องของน้องๆว่า มายับหน่อย โอ้โอ้โอ้จะกิ้งไปไหนอะลูก โอ้ย จี๊ด เดี๋ยวจี๊ดเป็นอะไร เดี๋ยวจี๊ดไม่เอาลูกเลยเหรอ หืม จี๊ดเป็นอะไรคะ จี๊ดจำตัวเองได้ไหมน่ะหืม เหม่อลอยค่ะ